โถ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 
โตโต โอ้ no
โถ
สวัสดีครับเรามาอยู่กับเกม ลิฟตลกตลก อี พี หนึ่งกันนะ เออเข้าไปดิอ๋อลิฟต์มันปิดพอดี ผมเคยเล่นเกมนี้มาประมาณห้าครั้งหกครั้ง แต่ไม่ได้อัดนะก็แอบไปแอบเล่นมาแล้วนั่นแหละ ชั้นเจ็ดสิบหกโอ้โห
โถเรมีโถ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  โถเรมีโถโถ
อันนี้มัน The Rock นี่แปลว่ามันเคยผ่าน The Rock มากันแล้ว ไม่เคยเจอนี่เลย
โดเรมีโถโถโถ
ใครเคยเล่นก็บอกผมที มีระบบ Silver Culture Dragon มันมีระบบแรง ใช่มันมีระบบแรงผมแรง Master ผมแรง Master วิธีเปลี่ยนแรงก็คือกดไปที่คำว่าร้านค้ากดตรงกลาง และมันก็มีแท็กอะไรแบบนี้อยู่ คือมันจะไม่มีแท็ก มีสตาร์ท มีนูบมี วอเตอร์ มีโปร มี Master ใช่ผมมีแค่นั้นแหละ Silver มัน คือมันไม่ได้เป็นแบบของ Free Fire ที่ผมเล่นนะ มันไม่ได้แบบระบบ rank แบบ Free Fire นะ คือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆไม่ก็ทำภารกิจเนาะ ถึงเราจะ ถ้าไม่สนใจ คือไม่สนใจ มันนั้นโอ้ย ก็ถ้า ก็คำถามประจำคลิปนะครับ คำถามประจำคลิป ได้เล่นกับผมหนึ่งครั้งนะ แอดมาได้เลย ผมรับหมดไม่สนนะครับ โอเค แอดมาได้เลยอ้าไอ้ว้า ผมแบบนั่งอันนี้แล้วมาชนมั่ง โอ้ย โอเค มาละ ตายได้ไงวะ โอเค โอเค คำถามยังไม่ได้ดำเนินการเลย ก็วันนี้เนี่ย ถ้าคุณติดอยู่ในในลิฟต์หนึ่งวัน ถ้าคุณติดอยู่ในลิฟต์คุณจะคุณจะทำอะไร แล้วก็บอกเหตุผลมาด้วยนะ ถ้าใครทำถามถูกใจผมผมใครมีรูปใครมีรูปหัวใจก็ ก็ได้รับเลยนะแล้วก็จะมาประกาศคลิปต่อไปด้วยโอเค อันนี้บิตคอยอันนี้บิตคอยเป็นเป็น the Bitcoin the Bitcoin the Bitcoin อันนี้คือ the Bitcoin ผมไม่เคยเจอนะ the Bitcoin อะ the Bitcoin ผมไม่เคยเจอนะ มีศูนย์หนึ่ง สิบบอ มีแค่ห้า ไปเล่นแบบ The Factory The Factory Division จน แต่ไปเล่นเล่น Survivor ว่าวัที่ The Center ดีไหมเนี่ย คลิปหน้าแล้วกัน เจอกับผมหนึ่งครั้งนะ จำไว้ด้วยล่ะ ยังก็เลยก็คอย เคยเล่นมาแล้วนะไอเกมเนี้ย ไอด่านนี้มันก็มีแต่แบบวนๆซ้ำๆไปอย่างนั้นอะ ไปร้อยด่านผมว่าผมจะไปร้อยด่านที่ได้ มันนับตั้งแต่แบบบนนี้นะชั้นที่เท่าไหร่มันนับชั้น คือเซิร์ฟ มันนับเป็นเซิร์ฟเลยนั่นแหละ มันนับเป็นเซิร์ฟนั่นแหละ อู้ได้เป็ดว่ะ เป็ดมาจากไหนวะ เอาเสียงเป็นอย่างนี้ เราลืมกดเสียงเอ้ยผมได้แรงเหรอ ผมได้แรงเหรอ ผมได้แรงเหรอ หรืออะไร ของผมได้แรงเป็ดโอ้ผมใช้แรง master ของผมดีกว่า มีประตูไหลประตูเลยนะเนี่ยอุ้ยมีมีห้องใต้ ดินด้วยเหรอ ยังไง มันไม่น่าใช่ อะไรยังดูไม่จบเลยอ่ะโอ้เว เว เว ยังดูไม่จบได้อ้าวเว ไม่เติมเนี่ยนะวันนี้เพราะเออไปเติมกับแบบอื่นแล้ว แบบที่ผมไม่ได้อัดนะไปเติมมันมา ได้เป็ดด้วย เลี้ยงดักก็เลี้ยงเป็ดไง นั่นแหละ กิงกิงกิงงาปิงงาปุงกิงกากิงกาลิงกาปงกิงกาลิงกิงกาปิงกิงกาโนดิงกิงกาปูกิงกาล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 ิงกิงกาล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 ิงกาเกือบตายเว้ย มันกระโดดไม่ติดอ่ะ มันกระโดดไม่ติดอ่ะท่านผู้ชมตรงเนี้ย ตรงเนี้ยใครผ่านก็บอกทีดิ ไม่ผ่านตั้งแต่แบบ แบบชาติก่อนละ ไม่ไม่ผ่านตั้งแต่ชาติที่แล้วละ เอาหมดเวลาแล้วเหรอ ไม่ไม่ผ่านตั้งแต่ชาติที่แล้วละ วันนี้ก็ อันนี้นะจะรอให้ให้มันครบประมาณหนึ่งชั่วโมงไปเลย หนึ่งชั่วโมงไปเลยนะท่านผู้ชมพยายามให้มันยื้อไปหนึ่งชั่วโมงให้ได้ อันนี้ไปเจ็ดนาทีแล้วนะ จะรอให้แม่งเป็นหนึ่งชั่วโมงให้ได้ เพราะคลิปแต่ละคลิปผมผมคือมันไม่ใช่คลิปยาวด้วยซ้ำอ่ะ ผมพยายามให้มันล่อไปหนึ่งชั่วโมงให้ได้อ่ะ นั่นแหละความพยายามของผมล่อให้แม่งไป ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เราของมัน ถ้าเขาทำอะไร ไอ้ด่านที่ผมบอกว่าเคยเล่นเนี่ยผม ผมเขียนให้นะ เฮ้ย อะไร ทุกคนทุกคน อันนี้ผมเคยเจอนะแต่จำไม่ค่อยได้ มันจะมา มันจะมาจากนี้ แล้วคือมันจะมาทางจากทางนู้น มันจะมาจากทางนู้นผมเคยเล่นอันนี้ผมเคยเล่นไม่เขียนแล้วพูดเลยดีกว่าขี้เกียจเขียนอันนี้ผมเคยเล่น รีบๆพูดดีก็ได้จบชั้นทันที อันนั้นคือผมเกือบตายเขาที่แล้วอ่ะเพราะคือผมตั้งตัวไม่ทันตอนนั้นคือผมมัน เอ เอฟ เค พอดีอ่ะ คือเออพวกนายต้องเบียดเบียนความสนใจให้เขาหน่อยอาวุธ นั้นฉันจะหยุดเขาให้ได้ โชคดีแล้วอย่าตายล่ะ หลายนี่คือผมอันนี้มาเอง คือเราต้องมาเอฟเอฟตรงขอบขอบเนี่ยเราถึงปลอดภัย เอามัน ฟังผิดออก ฟังผิดออก โอ้ย โอเคโอเค ตายตายตาย ตายโอ้โห อืมเจ็บตาย เจ็บตายโอ้โห ว่าแอบตรงนู้นอ่ะดีสุดละ ผมแรงอะไรนะผมแรง master ใช่ผมแรง master ในนี้มันมีอะไรนะ โอ้โหมีคนตายสดต่อหน้าผมเลย โอ้โห เอ้ยเกือบผมตายเกือบผมตายผมเกือบตายผมเกือบตายผมเกือบจะตายแล้ว โอ้ยตายตายตายฉันเอ้ยเกือบตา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 ยดูเลือดผมสิ แหวกแกเป็นนูบ อีดีดอะนูบ ยูนูบ อย่าลืมซื้อเสื้อแอมนูบของแตงปอวันซิงเออรอเลย มาได้ไงเนี่ย มาได้ไงเนี่ย เสื้อแอมนูบใส่แล้วไม่นูบ มาได้ไง มาได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย ผมลงคลิปเบเบดในแบบอันนั้นไปนะมันยังไม่มีคนดูเพราะผมมันเพิ่งลงไปเนาะ โอ้ย ผ่านไปไม่ได้แน่ ตูมแตก แล้วต้องใช้หลวงพ่อเป็ดละ หลวงพ่อเป็ด หลวงพ่อเป็ดช่วยด้วยหลวงพ่อเป็ดช่วยด้วยหลวงพ่อเป็ดหลวงพ่อเป็ดหลวงพ่อเป็ดเออหลวงพ่อเป็ดไม่ช่วยที่อะไรเลย หลวงพ่อเป็ด หลวงพ่อเป็ด หลวงพ่อเป็ดกระปีมึงสิ ตายอยู่ดี บ่มีทางรอดอะ เนี่ย ไปแอบข้างบนไหม แอบดูข้างบนอะ แต่แบบอู้ไปไม่ได้ อู้อะไรของมันน่ะ อีกูตายเฉยเลย ไป
มาทำไมกินนี่ เดี๋ยวกับข้าวมาให้ดู
โอเค คือวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนี่สิบสองนาทีกับอีกสี่สิบเก้าวิเนาะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่ากดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกริ่งเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้ออกมาและไม่พลาดกันนะครับ ไปแล้วครับ